สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ห้องตายายตะลอนทัวร์ครับ ประทีปสมบูรณ์ วันนี้เป็นวันอีกหนึ่งความชื่นอกชื่นใจนะครับ ลูกหลานได้มากราบ ขอขอพรนะครับ ขอพรแล้วก็มอบดอกไม้ ให้กับพ่อแม่นะครับ เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่ง เปรียบเสมือนเป็นวันครอบครัวอีกหนึ่งอีกหนึ่งวันนะครับ ทุกๆวันก็จะโทรศัพท์คุยกันอยู่แล้วนะครับ แต่เทศกาลก็อาจจะต้องมีแคปชั่นแบบนี้อีกนะครับ หลังจากอวยพรได้ศีลได้พรกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็พากันไปรับประทานอาหารมื้อสำคัญอีกมื้อหนึ่งนะครับ บริเวณชายหาดบางสะเลก็อร่อยดีนะครับ เพราะว่าเราได้กินข้าวกันเยอะแยะนะครับ ร่วมญาติด้วยกัน ขอบคุณมากนะครับท่านผู้ชมผู้ติดตามครับ สวัสดีครับ